สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 6 มกราคม คุณได้ The Empress นะคะ เขาได้ไพ่ Judgment คนมีคู่นะคะ วันนี้จะประสบความสำเร็จดีมาก การงาน การเงินมั่นคง สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แต่งงานกันแล้วเนี่ย อาจจะมีข่าวดีเรื่องบุตรนะคะ อาจจะมีการตั้งครรภ์ของคุณหรือว่าของแฟนคุณนะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เมย์มองว่าดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็หมายถึงการปรับความเข้าใจกันได้ แฟนได้ judgment นะคะ ได้รับความยุติธรรม ประสบความสำเร็จนะคะ ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ความสัมพันธ์ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเคยทะเลาะกันก็หมายถึงการปรับความเข้าใจเนาะ พลังงาน express your love แล้วก็ definitely yes นะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ดีมากๆเลย คุณจะแสดงความรักต่อกันนะคะ ใครที่ยังโสดสนิทอยู่วันนี้มีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่เลยนะคะ judgment เนี่ยหมายถึงเนื้อคู่ ตัวคุณน่ะพร้อมแล้วที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง ดังนั้นถ้าคุณเจอใครใหม่ๆช่วงนี้เปิดโอกาสได้เลยนะคะ